เขาบอกพลังงานแดดและลมเนี่ยมันไร้ค่านะถ้าแดดไม่ออกหรือลมไม่พัด คนฟังก็จริงนะถ้ามีกังหันลมแล้วไม่มีลมจะผลิตไฟได้ยังไงนะไปติดโซลาร์เซลล์มืดครึ้มทั้งวันจะเอาไฟที่ไหนใช้นะเขาก็เลยบอกในการลงทุนใน การใช้กังหันลมปั่นไฟหรือใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่คุ้มหรอกนะครับ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ซึ่งคนที่พูดก็เนี่ยฮะคนที่เผยแพร่ก็มาจากกระทรวงพลังงานแล้วก็สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมก็แชร์คลิปมาพอแชร์คลิปแบบนี้เรียกว่าทัวร์ลงนะครับ <laughs> คนก็มาถามว่าเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยรู้จักสิ่งที่เรียกแบตเตอรี่หรือเปล่านะ ก็ตอนที่มันมีแดดมีลมเขาก็เก็บพลังงานไว้ในแบตไงนะไม่เห็นเรื่องแปลกเลยนะครับไม่รู้จักสิ่งนี้หรือนะก็เรียกว่าทัวร์ลงแม้แต่อีลอนมัสก์ก็แชร์ด้วยนะครับนี่ก็ไปโพสต์นะบอก ฮัลโหล <laughs> แล้วก็ไปแชร์ลิงก์นะเป็น Megapack นะแบตเตอรี่ของเขาเองนะ อีลอนมัสก์ก็ทนอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> เคยอยู่นะรัฐบาลของทรัมป์แต่มาเจอข้อมูลนี้ก็คือแบบแหมเรื่องของแบตเตอรี่นี่คุณไม่รู้จักเลยเหรอนะ ซึ่งพอมาพูดแบบนี้ถ้าเป็นนักวิชาการเขาจะมองอย่างไรบ้างนะคนนี้เซเวลินโบเลนสไตน์นะเป็นผู้อำนวยการสถาบันพลังงานคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์เขาบอกสิ่งที่เนี่ย ทาง EPA ออกมาพูดนะเหมือนก็บอกว่าเครื่องบินพาณิชย์ไร้ประโยชน์ถ้ามันไม่ขึ้นบิน <laughs> คือถ้าไม่บินเนี่ยก็คือซื้อมาทำไมใช่ไหม ไม่จริงนะครับคือถ้าเป็นสินค้าประเภททุนเนี่ย ปกติไม่ได้ดำเนินการตลอดเวลานะครับเราจะตัดสินคุณค่าของมันเนี่ยก็คือตอนที่เขาทำงานแล้วดูว่าที่ลงทุนไปกับผลรายได้ที่ตอบมามันคุ้มกันหรือเปล่านะเขาดูตอนนี้ครับดูที่ตอนทำงานไม่ใช่ตอนที่มันไม่ทำงานนะ อันนี้คล้ายๆกับเกิดว่าไปจ้างเมสซี่หรือโรนัลโดนะครับ วันละล้านเหรียญเนี่ยคนไหนมองไปจ้างทำไมนะแพงขนาดนั้นเตะบอลแค่อาทิตย์ละครั้งนะ แต่ถ้าเขาเตะทีนึงเนี่ยโอ้โหคนมาดูเต็มสนามนะมีคนดู HIGHLIGHT ถ่ายทอดสดมหาศาลเนี่ยก็ต้องดูว่าค่าที่จ่ายไปวันละล้านเหรียญเนี่ยมันคุ้มกว่าหรือเปล่าต้องดูตรงนี้นะครับไม่ดูตอนที่เขาไม่ทำงานนะ อีกคนหนึ่งคริสโตเฟอร์อาร์นิเทลนะเป็นศาสตราจารย์ภาควิชาเศรษฐศาสตร์พลังงาน ของ MIT นะครับเขาบอกว่าราคาแบตเตอรี่ทุกวันนี้มันทำให้คนเข้าถึงพลังงานหมุนเวียนได้ง่ายขึ้นนะก็คือในช่วงกลางวันนะก็ปั่นไฟไปนะเก็บ ในแบตนะพอถึงตอนกลางคืนก็เอามาใช้หรือในช่วงที่ความต้องการพลังงานเพิ่มสูงขึ้นก็ใช้ได้นะ อีกคนหนึ่งนะครับ เคนเนตกิลลิงแฮมเป็นนักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเยลเขาบอกว่ามันไม่ได้มีแต่การใช้พลังงานที่ได้มาแล้วเก็บในแบตเตอรี่เท่านั้นนะ บางทีเนี่ยเราใช้ไปก่อนนะเช่นเอาพลังงานจากลมหรือแสงแดดเนี่ยดันน้ำนะไปเก็บในที่สูงนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอจะใช้ไฟก็ปล่อยน้ำลงมาเพื่อผลิตไฟไม่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้นะครับก็มีวิธีหลายอย่างในการใช้พลังงานทางเลือกนั่นเองนะครับถามว่าในสหรัฐปัจจุบันเนี่ยใช้ การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทางเลือกเท่าไหร่ก็ถือว่ายังไม่เยอะนะแค่ 14% แต่ในหลายๆรัฐเนี่ยเริ่มมีการตื่นตัวมากขึ้นนะอย่างเท็กซัสเนี่ย ผลิตไฟจากพลังงานทางเลือกนะครับ1ใน3ไอโอวา2ใน3ส่วนที่เห็นนี่คือแคลิฟอร์เนียครึ่งหนึ่งเลยนะ ไฟฟ้าที่ใช้ในแคลิฟอร์เนียทุกวันนี้ครึ่งหนึ่งมาจากพลังงานลมและแสงแดดนะครับบางรัฐนี่เขาก็เริ่มตื่นตัวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทำไมนะหน่วยงาน ในรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์หลายๆหน่วยงานนี้รวมตัวกันต่อต้านพลังงานทางเลือกก็เป็นการเรียกว่ารับลูกมาจากผู้นำของเขานั่นเองครับ อย่างเมื่อเดือนสิงหาคมนะกระทรวงคมนาคมสหรัฐ ยกเลิกเงินสนับสนุนโครงการฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งมูลค่า679ล้านดอลลาร์เลยนะ อีกกระทรวงหนึ่งกระทรวงมหาดไทยสหรัฐนะ ไปออกคำสั่งยุติการก่อสร้างโครงการ Revolution Wind ก็คือการสร้างฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งในรัฐโรดไอแลนด์นะครับทั้งที่โครงการนี้อีกไม่กี่วันก็จะเปิดแล้วนะครับการก่อสร้างใกล้เสร็จแล้วไปยุติเลยนะรีบเรียกว่ารีบยุติเลยนะ สุดท้าย ก็มีการฟ้องร้องกันนะครับ ศาลก็บอกว่าให้ดำเนินการต่อไปนะครับก็เรียกว่าเนี่ยมีการต่อสู้กันนะก็คือมันมีเรื่องของผลประโยชน์อาจจะเป็นการขัดแข้งขัดขานะกลุ่มพลังงานเดิมอยู่หรือเปล่านะทางรัฐบาลนี้ก็เลยเหมือนแหมพยายามเหลือเกินนะ ซึ่งถ้าเกิดโครงการนี้ Revolution Wind สำเร็จนะครับจะทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าให้กับชาวเมืองทั้งรัฐคอนเนตทิคัตและโรดไอแลนด์ได้ถึง 350,000 ครัวเรือนเลยทำให้ประชาชนเนี่ยมีทางเลือกการเข้าถึงพลังงานราคาถูกได้นั่นเองนะส่วนทาง EPA เองนะก็เคยสร้างเรื่องเหมือนกันนะเดือนตุลาคมเนี่ยนะโดนฟ้องนะครับ เพราะว่าไปยกเลิกเงินสนับสนุน โครงการเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นะ Solar for All 7,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งโครงการนี้เขาอนุมัติผ่านสภาคองเกรสไปแล้วนะตั้งแต่สมัยของโจไบเดนนะ แล้วอยู่ดีๆไประงับเนี่ยนะถูกทางอัยการสูงสุดในสหรัฐเนี่ย20 กว่ารัฐเลยนะยื่นฟ้องนะฮะ คือเขาผ่านกฎหมายไปแล้วคุณไปอยู่ดีไปยกเลิกได้ยังไงนะ ซึ่งโครงการนี้มันมีประโยชน์มากเพราะว่าจะทำให้ประชาชนที่ มีรายได้ต่ำเนี่ยสามารถเข้าถึงพลังงานโซลาร์เซลล์ได้นั่นเองนะครับ อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไปนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนเนี้ย ถ้าพูดถึงพลังงานทางเลือกเนี่ยคนจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่านะมันจะสามารถทดแทนความต้องการของพลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีหรือเปล่านะคือต้องบอกมีข่าวที่น่าสนใจก็คือการเติบโตของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมันแซงหน้าการเติบโตของความต้องการพลังงานทั่วโลกไปแล้วนะอันนี้ต้องฟังดีๆนะครับ คือไม่ได้หมายความว่าใช้ลมใช้แดดเนี่ย แทนความต้องการในทั้งหมดแต่หมายถึงการเติบโตก็คือในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย การผลิตไฟจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยมันมากกว่าการเติบโตของความต้องการพลังงานไปแล้วนะคืออันนี้ปัจจุบันยังไม่ได้แต่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะทดแทนได้อาจจะไม่ต้องกลับไปพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลอีกแล้วนะครับแค่ส่วนของการเติบโตเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ยุคนี้เราจะมีการใช้ไฟเยอะมากทั้งในยุคของการใช้ AI ครับ Data Center เรื่องของคริปโตเนี่ยมันใช้ไฟเยอะมากนะครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้การลงทุนเกี่ยวกับไฟทางเลือกนะทั้งจากลมและแดดเนี่ย มีการตื่นตัวอย่างมากนะครับจนพลังงานที่ได้มาเนี่ยนะ400 เทราวัตต์ต่อชั่วโมงแต่ความต้องการของทั่วโลกเพิ่มขึ้น369 เทราวัตต์ชั่วโมงนะก็คือแซงไปแล้วนะครับการผลิตไฟจากลมและแดดเนี่ยมันแซงความต้องการการใช้พลังงานทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นไปแล้วนี่ก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะเกิดขึ้นนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆนะครับ ที่ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้เราเหมือนมนุษย์มีทางออกนะว่าการพึ่งพาพลังงานจากฟอสซิลเนี่ยที่เคยที่ว่ามันเราต้องพึ่งพาอย่างนี้ไปตลอดหรือเปล่าถ้ามันหมดจะทำอย่างไรนะฮะตอนนี้พลังงานหมุนเวียนที่ใช้แล้วไม่วันหมดอย่างลมอย่างแดดเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ ได้นั่นเองนะครับวันนี้ที่คุยกันก็คือเรื่องนะเรื่องโกหกของคนที่ไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนมันก็คล้ายกับเรื่องเด็กเลี้ยงแกะแต่มันมีจุดจบอาจจะต่างกันอย่างเด็กเลี้ยงแกะที่เรารู้กันนะก็คือจุดจบของเด็กเลี้ยงแกะคือเป็นคนที่ไม่มีใครเชื่อนะแต่อาจจะได้รับผลกระทบจากสิ่งที่ตัวเองโกหก แต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยคนที่ปล่อยข้อมูลเท็จเนี่ย ในชีวิตของเขาอาจจะไม่ได้รับผลอะไรเลยนะแต่ผลเหล่านี้มาเกิดขึ้นกับคนรุ่นหลังเนี่ยมันเป็นอันตรายนะครับดังนั้นการให้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีต่อคนในยุคปัจจุบันเท่านั้นนะมันเป็นการปกป้อง คุณภาพชีวิตของคนในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับ